เจ็ด <laughs> มาเกษียณหกสิบปีแล้วก็มาอยู่ ท้องถิ่นด้วย
สวัสดีครับ
นะครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ เข้าสู่วันแข่งเรือที่สนามหนองบ่อใต้
ยังสุขภาพยังแข็งแรง แปดสิบหรือยังจ๊ะ
บ้านหนองตาไก้ อำเภออากาศหน่วยจังหวัดสกลนครครับ
เจ็ดสิบเจ็ดโอ้เจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะครับ
ตอนนี้ครับเป็นช่วง เอ่อ
เชิญครับเรือ
ขั้นไม่ใช่ขั้นเนาะเป็นการแข่งเรือสามฝีพายครับ
สามฝีพายครับ โอ้โหต้องดูแล้วมาเชียร์กันแล้วคุ้มไหนบ้าง
ขั้นด้วยสามฝีพายเรือสิบสองนี่แข่งไปแปดเที่ยวแล้วนะครับ
เที่ยวที่เก้า
เดี๋ยวเราพาไปดูซุ้มเรือนะครับ
ดวงสกลนะครับ
เดี๋ยวนะเนี่ย
ผลเมืองตะนะครับสามสมัยลูกหัว
ฝีพาย สามอ่าเรือกะโล่เนี่ยกำลังมา
ร่องสอง
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดินไปดู
ดุมสกล คนเมืองตะร่องที่สาม
เรือ
นะครับ
เอ่อ
เสียกระท้อรถไถซิ่งนะครับหนึ่งร่องที่สี่ ไปเลยครับไปเลยครับ
ดูเอ่อทีมเรือครับ แม่จริงๆบ่ต้องใส่อะไรเลยอืม เพราะเบิ่งชีวิตคอยไหม
ครับครับ ครับเที่ยวที่เก้าหนุ่มสกลคนเมืองฉะ ฉะสามนี่ฉะเชิงเทราเถอะสาม ร่องที่สองสมัยลูกหัว ร่องที่สามหนุ่มสกลคนเมืองฉะสอง
สวัสดีครับ ขอเฮาเลาะถ่ายซะก่อน
ร่องที่สี่เสียกระถอรถไถที่หนึ่ง
แน่
นะครับรอบแรกเอาหนึ่งลำนะครับเข้ารอบ้
เอ ย
ส่วนที่สองที่สามที่สี่
อันนี้ครับนะฮะ
ไปนะครับไปเลยครับ
ทีมงานฝีพายธิดาดอนคามสวัสดีครับ มาฮอดตอนไหนครับ
สายๆนี่นะครับ
สายๆ
เดี๋ยวที่สิบเจ็ดตัวด้วย
จาก
เอากับแก้ม
มาพร้อมฝนคิดจมเละ
<laughs> มีไปแข่งสนามใดอีกบ่ครับ
สาวสวยน้องพักแปด น้องพักกอดสมัยลูกกบ
เรื่องนี้ครับคุณ
เสียกระท้อรถที่สอง
ยัง สิบสามสิบสี่ไป
ไปเลยครับเที่ยวที่สิบเอ็ด
อยู่สร้างเมฆสร้างเมฆ
โอ้สังเมก สิบสามสิบสี่
สิงห์ป่าไผ่
โอ้
อยู่ปลาต้อย หูพาแชร์
ถ้าถ้าสารมือใดก่อน
ลุงสกลคนเมืองฉะหนึ่ง หยุดอีปุ๊ก
สิบเก้าจะบอสิงหาเนี่ยหรอวะ
เต็กดอนแรก
อยู่เอ่อบ้านคำประมงมีแข่งอยู่บ่ปีนี้
ปิดท้ายรอบแรกเที่ยวที่สิบสาม
เนาะน่าจะมีเนาะ <laughs>
สาวลาวชักเจ้ย หาวหามหวาน
มีครับมีครับ
พี่กายนี่บ่ได้ไปว่าได้ไปเสียดายถ้าเป็นจึงไปต่ำกับสนามใดละจื่อบ่ได้
นอกนั้นจะไปเพออฟนะครับ
ปีนี้ปีนี้ไปเล่นกันกันแล้ว
สองสามสี่
อ่าได้ได้ครับได้ได้ได้ <laughs> ไป
ปีกานี่กับบรรยากาศนี่แล้วอยู่บ้านกันเลย
ครับ ป่าเบิ้งพี่เพื่อนเทิมกินข้าว โอ้เบิ้งสนามแล้วครับ สวัสดีครับ โอ้ยกินข้าวก็ยังกินข้าวก็ยัง โอ้โห อ๋อมีโต๊ะอย่างคักเลย ของแท้ครับ บ่ได้พูดบ่ได้พูดบ่ได้ โอ้ยสู่ชีวิตเหรอ
เรียบเลยนะครับเรียบเลยนะครับ
ฝีพายครับ อันนี้ปลามาขายปะ
บอกครับเอามาทอด
มาทอด
กินครับผม
สวัสดีครับผม อันนี้ทีมงาน
สาวสวยเมืองเวทครับ
สาวสวยเมืองเวทอ๋อเสียออสเพื่อนเนาะ
ตกหลุมข้างหลังนะ
เนี่ยครับทีมงาน เนี่ยต้อง เบิ่งผู้จัดการทีมเพื่อน
ยึดไปก่อนแล้วไปรออยู่
สวัสดีครับ ใส่ใส่ ใส่ก่อนมีของดีก็
มีครับอันหน่อยได้เสี่ยง
โอ้ สวัสดีครับอันนี้อันนี้มาจากไหนครับ
มาจากลาวครับนาเหนือ
นาเหนือ นาเหนือนี่อยู่อยู่อันเอื้อนถึงแขวงอะไรเหรอ ความม้วนอ๋อครับมาจากคนครับวันนี้
มาสิบคนครับสิบคน
ทีมล้ำ ตาเออตาเป็นร้อยๆนะ
นอนหน่อยไปหน่อยครับ
นอนหน่อย เมื่อคืนนอนอยู่ใส่ตาหรือว่าหรือว่าออกขึ้นรถแต่ขึ้นมาพี่เลย อ๋อพวกตา ตาหวานนี่เลย
วันนี้ยังไงก็เต็มที่เหมือนเดิม ไม่ได้นอนก็ไม่เป็นไร
ไข่มันไข่มันทอดรอบสี่รอบซิงเนี่ย
จะเป็นทีมสร้างหลังสิงห์บางอนวลก็มาครับ สร้างหลังสิงห์ไม่ได้นอนครับ เอาจริงเอาจริงวันนี้ก็เอาจริงเต็มที่ทุกสีเสื้อ
อ่า
เต็มที่เต็มที่
โหนี่ครับมากัน
สัมภาษณ์น้องๆหน่อย
น้อง
น้องผมหน่อยน้องผมหน่อย
ๆอันนี้มาจากบ้านเดียวกันหมดเลยป่ะครับ
ครับครับมาจากบ้าน
อ๋อบ้านเดียวกันหมดเลย
นาเหนือครับ
ซุ้มหน้าเหนือนะครับ หลังจากนี้มีไปสนามใดต่อป่ะเนาะ
ลาวลาว
กลับบ้านมี
กลับบ้านไปพักก่อน เมียจะไล่หนีแล้ว
บ่ โอเคครับอ๋อเหรียญพักกระเหรียญขีดตบนะเนี่ย นี่ครับ
น้องหน่อยน้องมีอะไร
เอ้ครับ เดี๋ยวตูดเป็นพุ่น อ๋อเป็นตลมขนาด สวัสดีครับ
ใส่เกียร์ใส่หวานมีหมดครับ
นี่ครับน้องๆจากอาชีวศึกษาหน้าแก่ครับ แข่งไปแล้วหนึ่งเที่ยว สวัสดีครับเป็นเท่าไหร่ โอ้ยสวัสดีครับ มาฮอดตอนใดเนี่ยมาฮอดตอนใด
อันนี้ครับ
มามาฮอดตอนใดมาถึงตอนใด
ประมาณเก้าโมงครับ
เก้าโมงมาพร้อมเฮือเลยบ่
ครับ
โอ้
อันนี้อันนี้มันติดตามเบื้องไลฟ์สดอยู่ครับ
ไล่ไล่บ่ได้สัญญาณเน็ตบ่ค่อยถึงก็เลยบ่ได้ไล่เลย สวัสดีครับ หัวหน้ากำจัดครับ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำพุน
เอาคลิปพี่น้องต่างลงเลยครับ
ฮะ
คลิปมันติดโอ้ยน้องต่างครับ
อ๋อยังยังเดียวลงวะ โอ้เดี๋ยวตอนแรกเด้อ คือว่าเอาลงแล้ว โอเค โอ้โหครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมอ๋ออาจารย์พักผ่อนน้อย
ลากเรือมาตั้งแต่ตีห้าครับ
ป่ะตีห้ามาดึก
ตีสี่
มีไปสนามไหนต่อไหมครับอาจารย์
สนามพระซองครับ
พระซองวันที่เท่าไหร่เนาะ
ที่ห้าที่หกของภายในวิไลจัดเอง
โอ้เป็นเรือเป็นเรืออะไรครับ
เรือ วันแรกเรือสิบเรือหาปลาสิบฝีพาย
ครับ
ก็เรือสิบสองวันที่หก
โอ้มีเรือเยอะไหมครับเรือ
ลำ
แต่ว่าแต่ก็เป็นภายใน
จังหวัดนะครับ
โอ้โอเคครับวันที่หก
สิบสี่ก็จะไปสร้างเมก
สร้างเมก เดี๋ยวครับว่างจึงแวะไปเหรียญน้ำเด้อครับผม เดี๋ยวไปเบิกน้ำพุ่นครับบัดนี้ เปียกครับ แปะผม ตอนนี้เขายังร้อนเฮือกะโลครับอาจจะบ่ได้อาจจะบ่ได้ถ่ายสักประมาณเที่ยวสองเที่ยวครับย่างมาเบิ่งพี่น้องครับ เบิ่งดิสนาม
นี่นี่นี่ล้ำนี่ต้องให้ค่อยบักเก้งครับอัน แก้งหมูบินนี่ผู้นึงลงนี่ได้การเล่นนี่กำลังออกไปนี่ บ่ต้องพายบ่แม่นอย่างดอกว่า
มามาสอบถาม สร้างเรือนะครับสร้างเรือ
ใส่เรือ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์ด่วนด่วนด่วน
โอ้โหครับ อยู่กับทางด้าน แก้ววัสดุครับ โอ้เดี๋ยวนะ นี่ครับอันนี้ก็เป็นของพ้นปู่กรมพร้อมครับ เดี๋ยวจะ สวัสดีครับ เห็นยังกินเนาะ
กล้าว่าสิเมื่อกินข้าวเที่ยงแล้วก็เมื่อ
ช่วย
เลยเฝ้าเสีย
อ๋อ
เป็นห้อยไปเลยเคียง
เมนูยังครับเชฟ
โอ้ยต้มปลาครับทอดหมูครับ เห็นมือหอยเด้อ มือหอยลงแล้ว
อ้าวไปเที่ยวที่ได้ล้างมือแล้ววะ
โอ้ลืมล้าง
นะหาปลาครับกะโลครับถ่ายบอทันแล้วพูดนี่
ปล่อยทีละสี่ลำ
เออ มาเบิร์ทั้งพี่ครับมาเลย ก็เป็น เขียดน้อยครับทั้งนี้นะครับ มาแล้วครับ คุณใต้ครับ สวัสดีครับ พยานนะหลบแล้วนะ อ๋อ โอ้ยทางขึ้นทางลงอยากยากแห้งครับ กดบทติดล่ะ กล้องผม
โทรศัพท์เรือหวะ โทรศัพท์มือ อันนี้แหละนี่ อะไรไม่หาแผ่นเนาะเฮ็ดแผ่นกูเขาบอกมิ้นเนี่ย
หนาวครับถึงฝนถึงลมนี่ครับสวัสดีครับโอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พายลำใดกันมาเนี่ย พาย ฮะ เพชรสกล
น้องออคาราโอเกะ
โอ้ โอ้ยแล้วหลีก่อน โอ้ทางอยากยากแห้งครับ ลงทางทางกับแห้งกับบ่ได้หลม
เริ่มอยู่
อืม
ไอ้สามคนไปไพ่ซอยกันก็ไม่ได้การนะครับ
เนี่ย มดระเบิดต่อไปเนี่ยโอ้ยังมี
เด้
โพตาเขานะ
เออ
โอ้ <laughs> ก็จะเห็ดสังเบิ่งก่อนไปเบิ่งโพตาก่อนครับ เรือครับ เรือ อันนั้นน่าจะเป็นเรือเป็นรถโค้ดหนึ่งครับ ผมเนี่ย
สมัยลูกกบ ครับเกียร์กระท้อรถทิ้งสอง
ผ่านไปยังยังเป็นลูกออสอยู่เป็นลูกฮวกอยู่
เออ
เดี๋ยวนี้มาเป็นลูกกบแล้ว
ครับ
น่าจะกระโดดได้แล้ว
ลูกฮวกผ่านไม่ผ่านรอบแรกมาเที่ยว
ไปใส่เนาะ
ลูก
เยี่ยวเอาเต้นอยู่ฝนตกผมมีผมอยู่
<laughs>
จัดงานได้เละมากเลย
ไปไม่ไหว
เอาไปลูกกบแทน
ออกมาเดือนละหน่อยเต้นกันดิ
ตัวรถไถทิ้งสองรถไถไปไม่ไหว เที่ยวนี้ส่งให้ขอรถไถทิ้งสองลงไป ว่าไงเชียร์
มาแล้วครับ
เจอกับ
<laughs>
เจอกับ
บอกพูดไปเอาไปเห็นเขาจี ได้เขาจี
โอ
กำลังจี
้
หูแม่หูแม่
นะครับ สวัสดีครับไม่กล้องติดจะบ่เนี่ย <laughs> บัวจะติดหรอ สวัสดีครับผม สบาย <laughs> เจอกันอีกแล้วครับ ป่อจนได้พีงอดไพ่
สวัสดีพี่น้องปองฝ่ายทุกคนนะครับผม
<laughs>
แนะนำในซองเงาดิ นายกเชนลมาในน้ำด้วยเรือฝากซองด้วย
ป่อจนได้ชีวิตแตะหรอครับ กดบทติดแล้วครับ หนาวครับวันนี้ อืม ครับ
ครับตกสำนี้บ่มีมอด
ว่า
หนาวหนาวหนาวครับหนาว
มาหอดตอนใดเนาะ
เก้าโมง
เก้าโมง นี่ครับ โซเชียลดิ นี่ครับอันนี้ของ เยาวชนโคตาครับ สนามนี้อยากหาหม่องจอดรถยากนะจักหน่อยนะครับ อ่ะนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น ริมแล้วครับ อ่าเป็นมุมแล้ว หม่องจอดบ่ค่อยมีครับ หม่องจอดรถบ่ค่อยมีนะครับ ย่างกันยากๆเลยนะครับ เนาะ ย่างรถขึ้นครับบัดนี้นะครับ แต่ฝั่งทางซ้ายก็สิมีอยู่เดี๋ยวจังไปเบิ่งนะครับ เอาโอเค